ที่ผมห่างหายไปนานกับรถ Aerox เจ้าเรดบูลคันนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ จะเริ่มมาลงคลิปให้ทุกคนดูเหมือนเดิมแล้วนะ โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tonmai Story ยูทำเสียงอะไรของกูเนี่ยทุย นี่ก็ขับรถไปทำงานนะครับ ในรอบปีเลย เพิ่งจะเอาออกมาขับ ส่วนมากก็นั่งแต่รถตู้ไป วันนี้ก็นึกอยากจะขับรถก็เลยเอาออกมาขับเฉยๆอ่ะ ไม่ใช่อะไรหรอกก็คือไม่ได้ขับนานก็เอาแบบ เอามานวดยางด้วย จอดนานไม่ได้เดี๋ยวยางเสื่อมสภาพเร็ว เหมือนอะไรเขาเรียกว่ายางเป็นบั้ง มันแบบมันไม่กลมอ่ะ มันจะเป็นรอยกดทับ ตรงที่มันติดพื้นอ่ะ เวลาเราจอดอ่ะ ก็เลยต้องเอาออกมาขับ เพราะต้องรักษาอุณหภูมิยางด้วย เอา เดี๋ยวจะจอดหรือจะเอา โอ้ นึกว่าทำอะไร จอดรถก็ไม่เปิดไฟเลี้ยวนะป้า ก็หลังจากที่ผมห่างหายไปนานกับรถ Aerox เจ้าเรดบูลคันนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ จะเริ่มมาลงคลิปให้ทุกคนดูเหมือนเดิมแล้วนะ เพราะตอนนั้นก็คือจอดยาวไป3 เดือนก็คือรถมันพังครับ ก็คือโค้ด12ขึ้นแล้วก็กล่องพัง กล่องวิทยุพังแล้วก็สายเมนสายไฟทั้งคันอ่ะ ก็คือต้องเปลี่ยนชุดใหม่หมดเลย แล้วก็รวมถึงมัดไฟด้วย มัดไฟก็ไอตัวกล่องดำๆที่ติดกับมัดไฟอ่ะ คือผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน นี่แหละ รูปนี่แหละ ตามนี้เลยกล่องดำๆไอ้ ตรงที่ลูกศรชี้เมื่อกี้เลย ก็คือผมก็ต้องเปลี่ยนไป3อย่าง รวมไปทั้งหมด 12,000 หมด 12,000 2,000 เศษๆด้วยแหละ ไม่ใช่ 20,000 ไม่เอ้ยทุยไม่ใช่ 12,000 ถ้วนนะ ตอนนี้ก็ได้กลับมาลั่นเหมือนเดิมแล้วหลังจากที่ไม่ได้ขับมา3 เดือน ก็เห็นทุกคนถามมาเยอะมากว่า Aerox ไปไหนพี่ขายหรอก็คือพี่ไม่ได้ขายนะครับพี่ก็ มันพังอ่ะพี่ก็ต้องจอดอ่ะมันขับไม่ได้อ่ะ ที่เห็นแต่ขับ GSX 750 ก็คือตอนช่วงรถพังแหละก็เลยขับคันนั้นแทน เดี๋ยว EP ถัดไปเดี๋ยวผมจะรีวิวการใช้งานของเจ้า Aerox คันนี้นะครับว่า ใช้งานมาทั้งหมด3 ปีแล้วมันมีปัญหาอะไรบ้างก็คือทั้งหมดใช้งานมา3 ปีนะครับ3 ปีเศษๆแล้วก็คือว่าปัญหามันมีอะไรบ้างผมจะ รีวิวการใช้งานให้ดูนะครับ EP ถัดไปแล้วกัน
Okay.
ว่า3 ปีที่ใช้มาเนี่ยมีปัญหาจุกจิกอะไรบ้างปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ มันจะมากจะน้อย ขนาดไหนนะครับ ก็เพื่อเป็นการช่วยตัดสินใจให้คนที่กำลังจะซื้อ Aerox ก็แล้วกันนะครับ พอรถรุ่นนี้มันก็แบบยังไงอ่ะทรงมันแบบทรงเหมือนรถสปอร์ตอ่ะแต่มันเป็น รถสกูตเตอร์ครับแต่มันแบบมีทรงสปอร์ตในตัวของมันอ่ะ เป็นกึ่งสปอร์ตกึ่งสกูตเตอร์ทรงรถอ่ะ เป็นรถที่นิยมในตอนนี้เลย ใครเห็นใครก็อยากได้นะครับ แต่ก็หลายคนก็ยังไม่รู้ว่าปัญหามัน มีอะไรบ้างก็คือมันปัญหามันก็คือมีทุกรุ่นแหละ ออกมารุ่นไหนไม่มีปัญหาไม่มีหรอก แต่อยู่ที่ว่าปัญหามันจะมากจะน้อยขนาดไหนก็แค่นั้นเอง คือบางคนก็รับได้บางคนก็รับไม่ได้ครับก็แล้วแต่นะครับ บางรุ่นก็ปัญหา เยอะมากพอสมควรแต่จนทางฝ่ายผลิตเขาเรียกเคลม กลับไปเลยนะทุกคันเลยนะ แต่นี่เจ้า Aerox ก็คือเขาก็มีหนังสือเคลมมาให้แต่ไม่ได้เรียกกลับไป ไม่ได้เรียกรถกลับไป เดี๋ยวเอาเป็นว่า EP หน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูแล้วกัน เอาสีรถคันนี้ทำไมมัน <laughs> โอ้โหรถซิ่งไหมเนี่ย ทำไม สีไม่เท่ากัน ฝากระโปรงหลังทำไมมันสีเป็นจืดๆ โอ้โห สำหรับเจ้า Aerox คันนี้ผมก็ใช้งานมา 39,000 กิโลแล้วครับ กำลังจะแตะ 40,000 แล้ว เหลืออีกประมาณ 400 กว่าโล กับระยะเวลา 3 ปี แล้วตอนนี้ก็มีแผนว่าจะไป เที่ยวต่างจังหวัดนะครับแต่มันเดินทางไม่ได้ติดโควิดนะครับ ก็ได้อยู่แต่บ้านอ้าวรถพ่อนี่หว่าโพลิปโอ้โห เบาๆแซงรถพ่อไม่ได้ ไม่อยากจะแซง โอ้รถพ่อวิ่งเลนขวา ไปจี้ตูดเลยไหมเนี่ย
<laughs> No, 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 no.
โอ้โหขายอะไรครับ ควันเยอะ อ๋อปิ้งไก่เหรอ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ขับรถมาทำงานเฉยๆครับในรอบปีเลยแล้วกันปีก็ว่าได้ สำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ